ก็เข้าสู่เกมที่สองกันแล้วนะครับผมโหมดนี้เป็นโหมดคู่นะฮะ เพชรรวมกันทั้งหมดเป็นหกร้อยเพชรนะครับที่หนึ่งเท่านั้นนะครับเกมนี้น้องเทนกับน้อง ฟิล์มเก็บไปแล้วสองแล้วครับว่าใบเฟิร์นกับป๋าหมากนะครับป๋าหมากเก็บไปสองเหมือนกันครับตีนี้ยังอยู่ในวงนะ นั่งรออยู่ในวงแล้วเกมนี้เอาแชมป์เท่านั้นนะครับเราต้องการแชมป์นะครับความเป็นทีมเวิร์กเนาะ ทีมเวิร์กเท่านั้นครับสิงโตวิ่งเข้ามาทางบ้านแม่มดฮะสิงโตวิ่งเข้ามาเก็บของสิงโตนี่คู่กับ ใครครับอ่าเป็นภาษาจีนนะเป็นน้องบอลนะครับผมทางด้านน้องบอลน้องใหม่ของ clan เราเองฮะ คู่กับพี่สิงโตนะครับผม อ้าวเหมือนเหมือนน้องฟิล์มจะเจอครับจังหวะนี้เหมือนน้องฟิล์มจะเจอนะจะเจอคู่ของตี้ของสิงโตนะฮะน้องฟิล์มเจออยู่ อาจจะส่งสัญญาณให้กับพี่เทนนะฮะ พี่เทนก็เจอเหมือนกันครับผมจังหวะนี้ตี้นี้น่าจะเป็นโนหนึ่งของ clan เรานะฮะ โหดทั้งคู่นะครับทางด้านของน้องฟิล์มแล้วก็น้องเทนนะครับผม พี่สิงโตนะครับนั่งเหมือนก็จะเจอเหมือนกันครับเหมือนจะเจอเหมือนกันครับแล้วก็ดักวงครับได้เปรียบมากๆครับผมพี่สิงโตกับน้องบอลนะ เกมนี้เอาที่หนึ่งเท่านั้นนะครับผมเกมนี้เอาที่หนึ่งเท่านั้นเนาะย้ำที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ทางด้านของตี้ของ พี่ฟิล์มกับพี่เทนนี่เก็บไปคนละสอง kill แล้วครับโหดมากๆแล้วครับโนหนึ่งนะครับโนหนึ่งประจำตี้เราเลยนะ เอ้ยโทษทีโนหนึ่งประจำ clan เราเลยทีเดียวโอ้โหพูดผิด ยังรอจะเข้าวงนะครับยังคิดอยู่นะฮะจะเข้าวงยังไงวงก็เริ่มบีบแล้วเปิดสกอยวารถวิ่งแล้วครับจังหวะนี้จุกตั้งไอวอลปิดไว้ยังไงยังไงยังไงล่ะยังไงล่ะอยู่หรือเปล่าวิ่งแล้วครับตอนนี้วิ่งแล้วเอาแล้วโดนวงกินด้วยฮะจังหวะนี้ ยิงจังหวะนี้ยิงนะครับยิง สิงโตสิงโตเปิดหรือเปล่าสิงโตรอยิงจังหวะนี้แตกไหม อืมตั้งไอวอลปิดได้ครับ สิงโตก็ต้องเข้าวงครับจังหวะนี้ต้องเข้าวงเหมือนกันนะ วงก็บีบว่าวงแรงนะครับวงสุดท้ายโอ้โหคนเหลือ คนเหลือเพียบคนเหลือเป็นสิบคนเลยฮะวงเล็กแค่นี้ฮะดูสิ โอ้โหวงเล็กนิดเดียวครับพี่ฟิล์มแล้วจะเข้าวงยังไงวงต่อไปเอาต่างคนต่างต้องเข้าวงครับจังหวะนี้ ต่างคนก็ต้องต่างเข้าวงนะครับวงอยู่ข้างหน้าครับ คนที่อยู่ในวงแล้วน่าจะเป็นตี้ทางด้านของโคตรไก่ทั้งสองคนนะครับน่าจะอยู่ในวงรอแล้วละฮะ แล้วก็ป๋าหมากกับน้องใบเฟิร์นก็ยังอยู่นอกวงนะถือว่ายังอยู่นอกวงนะครับต้องเข้าวงนะครับผม น่าจะเหลือครบตี้กันทั้งหมดนะฮะ ป๋าหมากใบเฟิร์นเทนฟิล์มแล้วก็โคตรไก่โคตรไก่นะฮะแล้วก็ทางด้านของสีเกตไม่แน่ใจว่าสีเกตคู่กับใครนะ น้องเทนต้องเข้าวงแล้วครับจังหวะนี้วิ่งเข้าวงไปแล้วเปิด skill โลกวิ่งเข้าวงไปแล้วฮะ แล้วก็ยิงเก็บไปแล้วโอ้เรียบร้อยครับหมดตี้ไปอีกหนึ่งครับผม ทางด้านของตี้สิงโตจบไปแล้วนะครับอ๋อแล้วน้องฟิล์มเหมือนน้องฟิล์มโดนยิงหรือเปล่า น้องฟิล์มเจอเอาน้องน้องฟิล์มโดนน้องฟิล์มลบน้องฟิล์ม down แล้วครับน้องฟิล์ม down ไปแล้วจังหวะนี้พี่เทนพี่เทนพี่เทนยิงไม่แตกโอ้น้องฟิล์มเหลือพี่เทนคนเดียวแล้วจังหวะนี้ ตีนู้นก็น่าจะเหลือคนเดียวเหมือนกันนะฮะจังหวะนี้ เปิดไอวอลโอ้โหเจาะแล้วครับเจาะแล้วครับ เอ็ม สี่ เจาะแล้วจังหวะนี้ต้องเจาะแล้วพี่เทน เอ็ม สี่ ขึ้นแตกไปอีกหนึ่งโอ้โหพี่เทนเก็บไปสี่แล้วครับจังหวะนี้ เหลืออีกห้าคนนะครับผมตีเต็มน่าจะสองนะฮะพี่เทนเหลือคนเดียวแล้วครับ นี่ไงครับผมผมว่าแล้วโคตรไก่อยู่ในวงรอเลยครับโอ้โห นี่ครับแล้วก็เป็นตีของด้านสีเกตครับกับกาโตะฮะ โอ้พี่เทนโดนลุมแน่ๆแล้วครับจังหวะนี้ ทางด้านของโคตรไก่ก็เหลือสองนะพี่เทนวิ่งมาแล้วไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะตี้ทางสีเกตนะครับผม สีเกตกับกาโตะจะเจอหรือเปล่าแต่ position ได้เปรียบมากครับผมมีเนินบังนะ วิ่งเข้าวงนิดนึงนะฮะเหมือนจะเจอแล้วครับพี่เทนเหมือนจะเจอแล้วครับจังหวะนี้วิ่งเข้ามาแล้วแล้วก็โดนลูกซองยิงสองนัดไม่แตกลูดไม่แตก โอ้โหโดนลูดแตกเจ็บเจ็บเหมือนกันครับจังหวะนี้พี่เทน เลือดพี่เทนเหลือน้อยมากฮะ พี่เทนต้องเอาครับจังหวะนี้เอาดาวไปหนึ่งครับตั้งไอวอลปิดโอ้โหไอวอล ยิงเจ็บเหมือนกันพี่เทนต้องเอาแล้วครับจังหวะนี้เลือดไม่เต็ม ยิง โอ้โหเก็บเป็นตีนึงโอ้โหพี่เทนยังโหดเก็บเป็นตีนึงแล้วก็ตีใหม่เอาโดนยิงเจ็บอีกครับผมพี่เทน โห มีกาวเยอะหน่อยครับพี่เทนรูดเอาดาวไปอีกหนึ่งครับโอ้โหทำไมไม่เข้ามาพร้อมกันล่ะอ้าวโหจังหวะนี้พี่เทนได้เปรียบ เทนตั้งไอวอลปิดโอ้โหจังหวะนี้พี่เทน เอาไงครับพี่เทนต้องปั๊มยาครับโอ้โหแล้วทางนั้นไม่ดันด้วยครับโอ้โหทางนั้นไม่ดันมีโอกาสให้พี่เทนปั๊มยาครับจังหวะนี้ เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วครับโอ้โหแล้วพี่เทน เลือดหมีแล้วก็ขว้างระเบิดแล้วครับจังหวะนี้ เอายังไงล่ะครับผมเอาแตกไปอีกหนึ่งแล้วครับเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วลูดตั้งไอวอลปิดโอ้โหยังไอวอลไวมากครับ ลูด กิจะแตกแล้วครับเดียวโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหหมดไปสองตีแล้วครับพี่เทนโคตรโหดนะโอ้โหโนหนึ่งของแคนแล้วครับผม โหดจริงๆครับหกร้อยเพชรเอาไปเลยครับโอ้โหโคตรเท่ โหดจัด ยอดครับน้องๆ